สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้มาขายสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ ช่วงนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาขายนะคะ แล้วก็ของจะหมดไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะไลน์ตอบสะดวกแล้วนะคะ คือไลน์จะตอบไวมากค่ะทุกคนลองทักมานะคะ รอบนี้ โอเคค่ะ ID ไลน์นะคะ myatom shop นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงชื่อคลิปเลยนะคะ ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 40 บาท EMS 60 บาทนะคะแล้วก็จะมีแฟลชนะคะ แฟลชเริ่มต้น 50 บาท แต่จะส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าลงทะเบียนนะคะจะส่งวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ เลือกแบบไหนก็บอกได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ มีทั้งของปล่อยแล้วก็มือหนึ่งนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นของปล่อยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลย อันนี้จะเป็น soft นะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะคะนี่จะเป็นของแท้นะคะ มีลายเส้นตำหนิก็จะแบบนี้เลยนะคะ สนใจชิ้นไหนนะคะ แคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ slow นะคะ slow ทั้งสองชิ้นเลยตำหนิก็แตกต่างกันไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวค้าไปให้นะคะ ราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนแคปภาพได้เลย เป็นฮอทดอกตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ มีลายเส้นนะคะอันนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ชิ้นใหญ่มาก เนื้อดีนิ่ม slow นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็น bun นะคะ อันนี้เป็นตำหนิมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นด้านหลัง อันนี้เป็น tag นะคะ slow นะคะอันนี้ราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ชิ้นนี้เป็น bun ลูกโป่งนะคะ อันนี้เป็น tag เลย tag แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นใหม่นะคะ slow นะคะ ชิ้นนี้ราคา 35 บาทนะคะ แล้วก็เป็นปังยาวนะคะอันนี้ของใหม่นะคะ ราคาชิ้นละ 35 นะคะ อันนี้เป็นโดนัทนะคะของ Popular นะคะ อันนี้ของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ราคาสูงมาก อันนี้ราคา 100 บาทนะคะ มีชิ้นเดียวนะ ชิ้นนี้เป็นอุนจินะคะ อันนี้ไม่น่าจะมีตำหนินะคะ slow นิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ราคา 50 บาทนะคะ อันนี้เป็นแทงเกอร์นะคะ ขอคนรับตำหนิได้นะคะ คือจะได้เป็น2ชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนิชิ้นนี้ก่อน ตำหนิน้องเยอะมากๆค่ะทุกคน slow นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้เลย แพ็กเกจจะมีชิ้นเดียวนะคะ อันนี้ขาย 50 บาทนะคะ ใครสนใจแคปภาพได้เลย อันนี้เป็น bun Popular แบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก slow มากนะคะ เป็นสีมุกนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 35 นะคะ ตัวนี้เป็นปังเมลอนคีบุนะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 50 บาทเท่ากันนะคะ อันนี้ตำหนิแบบนี้เลย สโลว์มากนะคะ แสงอาจจะไม่สวยนะคะ อันนี้สีลอกแต่ว่าจะไม่โดนทับนะคะ ราคาชิ้นละ50 บาทเท่ากันนะคะ สนใจกี่ชิ้นก็บอกได้นะคะ ตัวนี้เป็น ม้าน้ำโจอี้นะคะอันนี้น่าจะใหม่มือหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะมีกดทับนิดนึงนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ55 บาทนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นเป่าชวาใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ สีมุกสโลว์มาก อันนี้ราคาชิ้นละ70 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นวิชชี่นะคะ ราคา70 บาทนะคะ ใหม่มือหนึ่ง ยังไม่ได้แกะนะคะ70 ตัวนี้นะคะเป็นนกของ Toy Box Shop นะคะ ชิ้นใหญ่มากๆ แต่ว่าแพ็กเกจไม่ตรงนะคะนี่ อันนี้ราคาชิ้นละ60 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็เนื้อดีนะคะ เนื้อดีอยู่นะคะ ทุกคนดีมากเลยแหละ สีมุกนะคะนี่ราคาชิ้นละ60นะ แล้วก็มีเป็น snowman ตัวนี้นะคะ เนื้อดีมากไม่แน่ใจของแท้ไหมแต่ว่าอยู่ในแพ็กเกจแท้นะคะ เนื้อดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ราคาชิ้นละ30 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นแอปเปิลนะคะ อันนี้ ราคาชิ้นละ30นะคะ ไม่ slow นะนี่เลย30 บาท ตัวนี้นะคะเป็นกล้วยยืดนะคะ แบบนี้เลย อันนี้หอมกล้วยมาก อันนี้ราคาชิ้นละ20นะคะ ตัวนี้เป็นมินเนี่ยนนะคะ มีลายเส้นข้างหลังนะคะ อันนี้ราคา5 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของแท้นะ ขอคนรับตำหนิได้นะคะ จะมีตำหนิด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นมาการองสกุชี่ฟันนะคะ อันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละ25 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีเป็นกล้วยแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะนิ่มๆนะคะ อันนี้ราคา30 บาทนะคะ อันนี้เป็นมาการองแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคา35นะคะ ของใหม่นะคะอันนี้เป็นปังเนยนะคะ ตอนนี้ประมาณนี้เลยนี้เป็นแท็กนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ30 บาทนะคะ เดี๋ยวให้แพ็กเกจไปนะ ตัวนี้เป็นบันนะคะ เหลือจากล็อตที่แล้วนะคะ อันนี้ให้20 บาทเท่านั้นนะคะ แพ็กเกจเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ อันนี้ราคาชิ้นละ20นะคะ มีแท็ก ตัวนี้เป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ สโลนะ ตัวนี้ราคา25 บาทนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของแรนะคะ ไม่สโล ตัวนี้ราคา15 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ ตัวนี้เป็นกระรอกดินนี่นะคะ สีลอกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะคะอันนี้เนื้อดีมาก อันนี้ราคา20 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปังแผ่นแบบนี้เลยนะคะ คือมันจะเป็นแตกๆอย่างเดียวค่ะทุกคน สโลนะคะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้ราคา50 บาทนะคะ ทุกคน นี้50นะคะ อันนี้เป็นน้องแกะนะคะ ตำหนิแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลายเส้นนะ เนื้อดีนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ40 บาทนะคะ เป็นยัมมี่เนาะ อันนี้เป็นบันป๊อปแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ อันนี้ราคา 30 บาทนะคะ เป็นจิ๋วๆนะคะ น่ารักมาก บันบีทีนะคะ เป็นสีรุ้งนะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจจะขาดนิดหน่อย อันนี้ราคา 40 บาทนะคะ โดนัทสนูปี้นะคะ มีเป็นชิ้นสีนี้นะคะ ตำหนิแบบนี้เลย สโลนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะตำหนิแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ สโลเหมือนกันนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 45 บาทนะคะ ชิ้นนี้เป็นเป่าชวานะคะตำหนิแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นอะคริลิกแถบแบบนี้เลยนะคะ ก็หอมมากนะคะ แล้วก็สโลมาก ชิ้นนี้ขอ 50 บาทนะคะ นี่นะคะ หอมมากสโลมาก 50 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นน้องปลาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือล็อตของล็อตใหม่นะคะ ไม่ใช่ของล็อตที่แล้ว ตัวนี้จะมีตำหนิตรงนี้นะคะ นี่เลย สโลนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ55 บาทนะคะ ตัวนี้ 55 บาทนะคะ สโลมากนะคะ เนื้อดีมาก ตัวนี้เป็นแท็กคาเฟ่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ ตำหนิก็แตกๆเลยนะคะ มีลายเส้นนะคะ เนื้อก็จะแน่นๆนะคะ ตัวนี้ราคา 45 บาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะตำหนิแบบนี้เลย แท็กนะคะ อันนี้ราคา 45 บาทเหมือนกันนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นน้องบันชาบูนะคะ จะมีตำหนิตรงด้านหลังนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ ต่อมานะคะเป็นน้องหมีแบบนี้เลยนะคะ ขอคนรับสภาพได้นะคะ แต่ว่าชิ้นใหญ่มากๆ คือเราได้มาแบบนี้เลยค่ะทุกคน เรารับมาเนาะ เรารับเหมามาเนาะ อันนี้ราคาชิ้นละ 30 บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน เอาไปบีบเล่นได้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 30 เท่านั้นเลยนะคะ โดนัทคิตตี้นะคะอันนี้คือเป็นของมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าตำหนิก็แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเก็บน้องไว้ไม่ได้ขายตัวเนี้ย ตำหนิน้องก็เลยขึ้นนะคะ นี่นะคะอันนี้ราคาชิ้นละ 50 บาท เอ้ย อันนี้ลดให้เหลือ 45 บาทนะคะ ตัวนี้ราคา 45 นะคะ นี่นะ สโลว์มากเลย อันนี้ราคา 45 นะคะ แล้วก็เป็นน้องก้อนเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ของเรื่อยๆนะคะ ชิ้นใหญ่เนื้อดีมาก แพ็กเกจน้องจะขาดนิดนึงนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 20 บาทนะคะ ทุกคน 20 บาทนะ อันนี้เป็นกระดูกแบบนี้เลยนะคะ เป็นไมโบนนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้ราคา นี่นะคะสโลนะคะ ตัวนี้ราคา 30 บาทนะคะ สนใจแคปภาพได้เลย ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ เหลือจากล็อตที่แล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เซลล์ให้เหลือ 45 บาทนะคะ น่ารักมาก อันนี้เป็นน้องม้าโพนี่นะคะตำหนิก็แบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ก็คือมันจะมีแตกๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวน้องไม่แบนมากนะคะ ชิ้นใหญ่มาก หอมมาก สโลว์มากด้วย ค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้องกล้วยแพนด้าแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย สีพาสเทลสวยมาก สโลว์นะคะ สโลว์มาก อันนี้ราคาชิ้นละ 50 นะคะ ค่ะ ของล็อตนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สนใจชิ้นไหนแคปภาพแล้วทักไลน์ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวครบ 1,000 ซับนะคะ เราจะมาอัดคลิปแจกกันนะคะ โอเค แล้วก็จะบอกว่าใครที่จะเอาชื่อเฟซนะคะ ให้พิมพ์คำว่า my atom shop นะคะ ไปที่เฟซเลย มันจะขึ้นชื่อเฟซที่เราโพสต์ ID Line อยู่นะคะทุกคน โอเค บ๊ายบาย